สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็จะพามา แต่งต้นเศรษฐีขอดนะคะ เศรษฐีขอดหรือว่าเศรษฐีขอดทรัพย์ หรือเศรษฐีกอบทรัพย์อะค่ะ ดู ค่ะ ติดถนนนะคะ ดูใบนะคะ ใบทั้งยิ่งหยิกยิ่งดีนะคะ ยิ่งหยิกยิ่งดี คนพี่ต้อยลงคลิปไปคนมาขอก็พี่ต้อยก็ถามว่าอยู่แถวไหน ถ้าส่งได้ก็พี่ต้อยก็จะส่งให้จะแบ่งให้นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงดีเลี้ยงเศรษฐีขอดดีนะคะ เศรษฐีขอดทรัพย์เนี่ยใบยิ่งขอดก็ยิ่งดีนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ยิ่งขอดยิ่งมีมีตังนะคะ ค่ะ พี่ต้อยก็เลี้ยงไว้เขาก็แตกเรื่อยๆนะ วิธีขยายพันธุ์ก็เนี่ยค่ะ แยก แยกต้นไปปลูก ดูลำต้นเขาเดี๋ยวพี่ต้อยพาดู เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นกอกอ เป็นกอกอแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกอเดี๋ยวคำหมุนให้ดู จะหมุนกัน เนี่ยลำต้นเขาก็จะเป็นกอเวลาจะปลูกก็แยกไปนะคะ แยกลำต้น คล้ายๆต้นพวก เอ่อ กระเทียมเลยเนี่ยดูเดเป็นกอนะ มีรากเนี่ยแยกได้นะคะ พี่ต้อยก็จะดึงใบแห้งตรงนี้มันว่างไปเพราะว่ามันโดนน้ำเยอะมันเน่านะ แล้วก็คอยตกแต่งเขาดึงใบที่เหลืองๆออก อืม นี่ค่ะ ก็จะคอยดึงใบเหลืองๆออกนะคะ แล้วก็คอยรูด การดูแลก็รดน้ำนะคะ อย่ารดเยอะนะ เดี๋ยวรากมันเน่า รดวันละหน่อยนะคะ ทุกวันนะคะ รูด ก็จะงาม ก็จะแตก สวยค่ะ เนี่ยต้นนี้มันใบเหลือง ถ้าเกิดมันใบเหลืองมันก็มาโดนน้ำเยอะมันจะเน่า อืม ค่ะ วิธีขยายพันธุ์ก็ใช้แยกต้นนะนะคะ ไปปลูกได้ ดูแลรดน้ำทุกวันนะคะ ไม่โดนแสงแดด ได้เอาไว้ในบ้านนะ เอาไว้ในรั้วบ้านนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูเศรษฐีขอดทรัพย์ หรือเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ ค่ะ เลี้ยงเรียกโชคลาภนะคะ ให้เรามีโชคมีลาภค้าขายเจริญรุ่งเรือง รวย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 ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พามาดูเศรษฐีขอดทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ